พี่นี่ครับเต้นมาพร้อมเลย ใครใครต้องการน้ำใครต้องการน้ำบอกเจ้าที่ได้นะเจ้าที่ดับเพลิงมีครับใครต้องการน้ำต้องการอะไรครับบอกได้ครับ
อ่าครับครับ ต่อยอดได้นะครับต่อยอดนะครับทางนี้ต่อยอดได้นะครับ
อ่า อันนี้ต้องการน้ำครับ
ต่อมาแล้วครับต่อมาแล้วครับต่อเรื่อยๆเชิญเลยครับเชิญตรงนี้มาตรงนี้ได้นะครับ
อ่า เป๋งกระเป๋งกระเป๋งไม่มีนะกระเป๋งไม่มีเอาเอาขวดผมให้
ดึงออกเลยเลาะออก มีดมีดมีแค่นั้นแหละ
อ่าหมดแล้วครับ
เมื่อกี้ซื้อมาสองเล่ม
อ่าไม่พอไม่เป็นไรพี่ กระเป๋งหมด
อ่า เมื่อกี้ซื้อมาเหมือนกันไม่เมื่อกี้ท็อปซื้อให้ซื้อท็อปซื้อมาสองเลย
นี่คืออะไรหนังเหรอ
หนังหนังทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อต้องใส่ไปให้เขาด้วยป่ะ
ก็เดี๋ยวเลาะเลาะเลาะออกเอาแต่กระดูก
เอา กลุ่มไหน